บอกแพะได้บอกแกะได้แต่อย่าบอกลานะครับหันแนะกราบสวัสดียามเย็นยาม ค่ำเปิดไฟส่องกันเลยทีเดียวเชียวสวัสดีพี่ๆท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบารมีบารมีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจะส่งห้าสิบบาทเด้อแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่ เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดบอลหนังมาไปสวยๆจ้าด้านหน้านี้สีการนะจ๊ะเฮ้ยพิเศษสีกาญจนาภิเษกจ้าพี่ๆด่าง ป้ายชมพูสวยๆขอบทองแจ่มๆครับพี่พี่ดูใบใหม่ล่าสุดเนาะนี่ ให้ดูกันชัดๆนี่สวยๆเลยจากสีกาญจนาภิเษกต้นที่หนึ่งสีการเจนสองหน้าสวยๆนะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่สีกาญจนาภิเษกนะครับต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งหน้าสวยๆเลย สีกาญจนาภิเษกเจนสองกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งจ้ะ สีกาญจนาภิเษกเจนสองกระถางหกนิ้วต้นที่สองจ้าต้นที่สอง นี่ ชมพูขอบทองสวยๆเช่นกันกระถางหกนิ้วจ้ะสีการเจนสองเจนสอง สวยๆจ้ะสวยๆเลย ถัดมาด้านนี้เป็นมณีเมฆราจ้ามณีเมฆราบอลกาบด่างชมพูสวยๆจ้ะพี่ต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วเช่นกันจ้ะพี่ นี่มณีเมฆรามณีเมฆรามณีเมฆรา กาบด่างชมพูสวยๆต้นที่หนึ่ง กระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบ ถัดมาเป็นหน้าเมืองโน้นหน้าชมพูดั้งเดิม original ครับพี่ด่างสวย half ครึ่ง half ครึ่งกระถางหกนิ้วเด้อต้นใหญ่ๆหน้าสวยๆใบนี้ใบใหม่ล่าสุดหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วใบใหม่ล่าสุดนี่ เป็นไงครับพี่เปิดหน้าทองมาแล้วนะชมพูทองมาแล้วสวยๆน้ำเมืองนนท์ หน้าดั้งเดิมต้นที่หนึ่งจ้ะต้นที่หนึ่งกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่งกระถางหกนิ้วสี่ร้อยบาท ไซส์ใหญ่ๆกระถางหกนิ้วล้นๆเนาะนะเมืองนนท์หน้าชมพูทองสวยๆจ้ะ สี่ร้อยบาทหลอดใหม่มาแล้วแจ่มแน่นอนจ้ะแจ่มแน่นอนต้นที่ หนึ่งต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่ง อ่าต้นที่สองต้นที่สองต้นนี้ก็เปิดหน้าทองมาแล้วจ้าเปิดหน้าทองมาแล้วสวยน้ำเมืองนนท์กระถางหกต้นที่สองจ้ะสี่ร้อยบาท หน้าสวยๆกันเลย อ่ะ ถัดมาด้านนี้เป็นศิลาไซส์ใหญ่ครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะหน้าชมพูทองจ้ะศิลาหุ้มทอง หน้าชมพูทอง แบบนี้จ้ะพี่พี่หลอดใหม่มาแล้วกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่ๆกระถางหกนี่ต้นเดียวแทบจะเต็มถาดเลยนะสี่ร้อยบาทจ้ะศิลาหุ้มทอง หน้าชมพูทองไซส์ใหญ่นี่ไอ้นี้ ด่างเหลืองทองสวยๆจ้า นี่ใบนี้แทบจะ half ครึ่งเลยนะพี่ half ครึ่งเลยเนาะหน้าชมพูทองสวยๆศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่ กระถางหกนิ้วหกนิ้วหกนิ้ว หนุมานประสานกายจ้ะกระถางหกเช่นกันสวยๆไซส์ใหญ่ๆ ฟอร์มหกนิ้วหนุมานประสานกายสามร้อยบาทจ้ะ นี่ เขียวตัดชมพูแจ่มๆหนุมานประสานกายไซส์หกนิ้วครับพี่นี่ ต้นใหญ่เด้อโอ้หลอดใหม่มาแล้วหลอดแจมโบะออกมาเลยหลอดแจมโบะออกมาเลยหนุมานประสานกาย สามร้อยบาทสามร้อยบาทจ้ะอ่ะต้นที่หนึ่งแล้วกันนะพี่เนาะขึ้น tag number ไว้ก่อนต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งหนุมานประสานกายต้นที่หนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้มณีเมฆขลาขึ้นต้นที่หนึ่งมาแล้วใช่ไหมอันนี้ต้นที่สองครับพี่ มณีเมฆขลา นี่โอ้ยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วด่างสวยๆเลยบอนกาบด่างชมพูสวยๆมณีเมฆขลาฟอร์มกระถางหกนิ้วจากต้นที่สอง สี่ร้อยห้าสิบบาทมณีเมฆขลากระถางหกนิ้วต้นที่ สองจากต้นที่สองเนาะ ถัดมาตรงนี้เป็น อ่า มณีมรกตจ้ะมณีมรกตหน้าด่างสวยๆฟอร์มหกนิ้วกันเลยครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะมณีมรกต ด่างสวยๆต้นที่หนึ่งสามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่ง มณีมอมณีมอมณีมรกตมณีมรกต ด่างสวยๆกระถางหกเลย นี่ ชมพูเหลืองสวยๆนะครับ สามร้อยบาทมณีมรกตต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่ง ด้านนี้เป็นมหาราชอ่ะเดี๋ยวขึ้นมณีมอก่อนเจอตัวนี้ต้นหนึ่งอ่ะมณีมรกต มณีมรกตจ้ะพี่ต้นที่สองต้นที่สองสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วต้นนี้ต้นใหญ่เลย ต้นนี้ต้นใหญ่เลยครับพี่มณีมรกตเนาะ ต้นที่สองจ้ะต้นที่สอง นี่หน้าด่าง ชมพูเหลืองสวยๆแบบนี้จ้ะมณีมรกต ต้นที่สองหกนิ้วสามร้อยบาทจ้ามณีมอต้นที่สองเนาะ ต้นที่สองแล้วก็หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกายเนี่ยมีใบเหมือนเหมือนมิกกี้เมาส์ <laughs> เดี๋ยวใบนี้มันออกกลมๆแล้วพี่เดี๋ยวดูดิมัน มีความเหมือนเหมือนมีหูเหมือนมิกกี้เมาส์เลยต้นนี้อ่ะหนุมานประสานกายต้นที่สองจ้ะต้นที่สองป้ายสวยใบออกกลมเลยครับพี่ต้นนี้นะใบออกกลมเลยสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วจะหนุมานประสานกายต้นที่สองใบออกกลมๆป้อมๆดีสวยดีครับพี่สวยดีเนาะ บางต้นมันก็จะออกใบยาวๆนะพี่มีใบต้นนี้มันแปลกๆไหม มันแปลกๆไหมมันออกกลมๆ กลมๆเหมือนหัวมิกกี้เมาส์หนุมานประสานกายต้นที่สองจ้าสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วหกนิ้วด้านนี้มหาราชป้ายสวยๆฟอร์มหกจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทมหาราชต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งเนาะนี่ใบล่าสุดพี่ดู เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวแจ่มๆมหาราช ต้นที่หนึ่ง แล้วก็มหาราชต้นที่สองนี่ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะพี่ฟอร์มไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะไม่เล็กไม่เล็ก ฟอร์มหกนิ้วล้นๆมหาราชต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สองต้นที่สองนี่สวยๆเลยมหาราชต้นที่สองเนาะ แล้วก็มหาราชต้นที่สามจ้า มหาราชต้นที่สามต้นที่สาม นี่ มหาราชต้นที่สี่จ้ะต้นที่สี่โอ้ใบใหม่ ใบใหม่ นี่ป้ายแจ่มๆออกมาเลยเห็นตั้งแต่หลังใบได้มีน้อยกลางไม่สุด มหาราชต้นที่สี่กระถางหกนิ้วต้นละสองร้อยห้าสิบนะครับผม อันนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง สวยๆกันทุกต้นเลยสวยๆกันทุกต้นเลย ด้านนี้บัวสวรรค์ บัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์ป้ายแล้วถ้าไม่ป้ายมันมันจะชื่อบัวหิมะเขาจะเรียกกันบัวหิมะนะนี่บัวสวรรค์ป้ายแบบนี้กระถางหกนิ้วครับพี่บัวสวรรค์สามร้อยบาทสามร้อยบาทบัวสวรรค์ ฟอร์มหกนิ้วนะครับ ใส่ป้ายแบบนี้เลยสามร้อยบาทบัวสวรรค์จ้า ถัดมาด้านนี้ราศีมีนสวยสวยแจ่มเจิ้งแบบนี้จ้ะพี่ราศีมีนราศีมีนเนี่ย ด่างแจ่มแจ่มด่างแจ่มแจ่มตับราศีนะครับพี่เป็นอีกหนึ่งราศีที่ ด่างสวยมากบอนกาบที่ด่างสวยมากราศีมีนเนาะ นี่ จะออกด่างทองแล้วพี่เนาะออกแดงทองแล้ว เจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วจ้ะราศีมีนตับราศีสวยๆ นี่เจ็ดร้อยบาทต้นนี้เลย นี่ หน้าด่างสวยๆนี่พี่ดูฮาร์ปครึ่งตั้งแต่แรกเกิดเด้อนี่ดูใบเบี้ยยังอยู่ใบเบี้ยนี่ยังด่างแจ่มด่างทุกใบไม่มีหลุดจ้ะต้นนี้ เสถียรต้องใช้คำว่าเสถียรด่างทุกใบไม่มีหลุดราศีมีนเจ็ดร้อยบาทนะครับผม อามณีมอสวยๆครับพี่ต้นที่สามต้นที่สามมณีมรกตสามร้อยบาทกระถางหกนิ้ว นี่ชมพูเหลืองสวยๆละมุนละมุนแบบออกแบบพัดเทลพัดเทลจ้ะ หวานๆเลยมณีมรกตต้นที่สามเนาะสามร้อยบาทกระถาง อ่าหกนิ้วหกนิ้วหกนิ้ว และมณีมรกตต้นที่สี่ครับโอ้โหอันนี้ก็ ยอมกันไม่ได้เลยสวยไม่แพ้กันเลยยอมกันไม่ได้มณีมอต้นที่สี่จ้ะสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วเช่นกัน เหลืองชมพูอ่อนๆแบบว่าละมุนละมุนพาสเทลพาสเทลจ้ามณีมรกตเนาะ ไม้สวยๆฝากไว้ด้วยจ้ะอ่ะต้นนี้ มณีล้อมเพชร สวยเด็ดตลอดกาลชมพูใบไม้เปิดเหลืองทองนะครับผมใบไม้เปิดเหลืองทองจ้าพี่พี่มณีมออ่า <laughs> จะมณีมอซะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปคลายลิ้นทิ้งก่อนพี่ มณีล้อมเพชรหน้าแผงจะมณีมอมณีมอจะไปกันซะแล้ว <laughs> มณีล้อมเพชรหน้าแผงจ้ะ นี่ชมพูใบไม้เปิดเหลืองทองสี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วครับพี่นี่สวยๆเลย มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรหน้าแผงเนาะแผงสวยแผงสวย เออ หน้าแผงหน้าแผงไปแล้วเดี๋ยวนะหน้าปกติตรงนี้ ไว้ก่อนไว้ก่อนขอแบบแจมๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาขึ้นเดี๋ยวค่อยมาขึ้นนะพี่มีอะไรอีกไหมตรงนี้ อ่ะ เราไป ตู้ ถัดไปตู้นี้ เดี๋ยวโอ้ยตู้เก็บตู้เก็บเดี๋ยว <laughs> ตู้เก็บลูกค้าตู้เก็บลูกค้า หาเปิดหาเปิดไปเรื่อยนะเมย์โอ้โห ซับพูนผลครับพี่ซับพูนผล ต้นนี้ซับพูนผลต้นนี้ นี่อันนี้มันจะออกด่างมันจะออกทองแล้วพี่ใบใหม่เนาะทำไมมาสวยขนาดนี้แล้ว นี่ ชมพูด่างแบบชมพูอมออกแดงทองนะพี่เนาะนี่นี่ซับโบตรงนี้ทองสวยๆเลยอ่ะหน้าเต็มครับพี่ซับพูนผล ซับพูนผล นี่สวยๆเลยต้นนี้ เปิดหน้าทองมาแล้วแจ่มๆกระถางอ่าหกนิ้วครับพี่ซับพูนผลต้นนี้ สี่ร้อยบาทจ้ะเปิดหน้าทองมาแล้วสวยแจ่มๆซับพูนผล นี่ ให้ดูกันแบบ นี่ ใกล้ๆแนบๆเลยจ้ะพี่ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งเลยนะซับผลผลฟอร์มเต็มหน้าสวยมากต้นนี้สี่ร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับพี่หกนิ้ว สวยๆแจ่มๆเลยอ่ะ เพชรบ้านปทุมป้ายแจ่มๆ เด็ดมากใบใหม่แดงแป๊ดเลยพี่เพชรบ้านปทุมเนาะเพชรบ้านปทุมสองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทฟอร์มใหญ่ๆไซส์กระถางห้านี่ยกขึ้นมาครับพี่ยกขึ้นมาเอียงให้ดูด้านข้างจ้ะพี่สองร้อยบาท เพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมนี่สองร้อยบาทป้ายแจ่มๆสวยๆกันแบบนี้เลยจ้า ถัดมาด้านนี้ไม้ด่างเหลืองสวยชื่อว่าบัวแก้วเกสรบัวแก้วเกสรกระถาง อ่าห้านิ้วกระถางห้านิ้วนี่บัวแก้วเกสรครับพี่บัวแก้วเกสร ฟอร์มใหญ่ๆเลยพี่เรียบมือนี่มิดมือกระถางห้านิ้วก็คือมิดกระถาง ต้นใหญ่ด่างเหลืองสวยแบบนี้จ้ะ ด่างเหลืองสวยแบบนี้ บัวแก้วเกสรบัวแก้วเกสร นี่ จัดไปสามร้อยห้าสิบครับพี่สามร้อยห้าสิบนี่ฟอร์มฟูๆเลยนี่เลย ลงกระถางใหญ่ได้สบายใบแข็งก้านแข็งครับพี่เป็นไม้ที่ ใบแข็งใบหนาใบหนาใบหนาเลี้ยงแบบว่านอกตู้ได้ไม่ต้องกลัวแดดครับพี่ เป็นไม้ด่างที่ใบแข็งบัวแก้วเกสรสามร้อยห้าสิบด่างเหลืองสวยๆฮับครึ่งฮับครึ่งเป็นไม้ครูปอนะครับพี่ครูปอก็คือคนที่ทำเมืองเกาะเกร็ดนะครับ นี่ครูปอเป็นคนผสมต้นนี้เลย ตั้งชื่อออกมาชื่อว่าบัวแก้วเกสรเนาะสวยๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่เจ้าของเกาะเกร็ด ผสมออกมาเองนี่ชื่อว่าบัวแก้วเกสรสามร้อยห้าสิบจัดไปครับพี่ ต้นนี้สวยๆจ้ะสวยๆเลย มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรต้นนี้ แผง สวยแผงสวยแผงสวยชมพูใบใหม่ออกส้มทองใบใหม่ออกส้มทองใบนี้ใบใหม่ล่าสุดมณีล้อมเพชรกระถางอ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่กระถางหกนิ้ว ฟอร์มเต็มจ้ะพี่ฟอร์มเต็มสวยเข้มดุดันมากต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบมณีแผงครับพี่มณีแผง มณีแผงนี่ชมพูแบบนี้จ้ะ นี่ไล่ให้ดูครับพี่ฮาร์ปครึ่งเลยนะตรงเป๊ะเหมือนใครเอาไม้บรรทัดมาวางไว้นี่แล้วเทสีใส่ใช่ไหมตรงจัดฮาร์ปตรงจัดใบใหม่เปิดเหลืองส้มทอง สวยๆเลยจ้ะหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ฟอร์มสวย สี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรจ้ะ ต้นนี้ลูกไม้เมล็ดครับพี่ลูกไม้เมล็ดใบกลมเดี๋ยวผมขอติดตรงนี้ก่อนอันนี้ใบเขาจะทิ้งเอออ่ะเหลือฟอร์มเท่านี้ครับพี่เป็นลูกไม้เมล็ดนะนี่ หน้านี้จ้ะพี่หน้านี้ นี่ ด่างอันนี้ออกเหลืองนะพี่ออกเหลืองเนาะออกเหลืองเนาะเม็ดแดงชมพูใหญ่ๆลูกไม้เมล็ดหลอดใหม่มาแล้วจ้ะ หลอดใหม่มาแล้วสี่ร้อยห้าสิบลูกไม้เพาะเมล็ดครับพี่กระถางหกนิ้วลูกไม้เมล็ดนะจ๊ะสี่ร้อยห้าสิบบาท หน้าสวยๆแบบนี้ใบจะออกกลมๆเลยนะออกทรงกลมเลยพี่กลมๆสวยๆเลยลูกไม้เพาะเมล็ดใบใหญ่มาก ใบใหญ่มาก นี่ต้นนี้หลอดใหม่คือแบบม้วนใหญ่ออกมาเลย <laughs> ม้วนใหญ่ออกมาเลยครับพี่หลอดใหม่เนาะลูกไม้เมล็ดสี่ร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้ สวยๆกันเลยแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ผ่านะครับพี่ด่างชมพูใบใหม่เปิดเหลืองสวยต้นนี้กระถางหกนิ้วนี่ให้ดูหน้านี้ หน้านี้อันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเปิดก่อนครับพี่เปิดก่อนเนี่ย ด่างเหลืองสวยครับพี่ใบใหม่เห็นไหมเหลืองทองออกมาเลยจ้ะสองร้อยห้าสิบจ้ะลูกไม้ผ่าด่างสวย ขาว ขาวชมพูครับพี่โอ้โหเล็บปะคะจกกระถางไปครับพี่โดนขี้ดิน <laughs> ขาวชมพูครับพี่ชมพูเนาะชมพูชมพูแบบนี้ นี่แล้วก็ใบใหม่จ้ะเหลืองทองลูกไม้ผ่าเนาะด่างสวยสองร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่ กระถางหกนิ้ว สวยๆกันเลยจ้ะอ่ะบอนกาบบอนกาบชื่อว่า เทพราชาบอนกาบด่างเหลือง ไม่เชิงกาบพี่แต่จัดอยู่ตระกูลบอนกาบเพราะว่าเขามีแข้งเนาะเป็นบอนมีแข้งแต่จัดอยู่ในตระกูลบอนกาบต้นนี้เทพราชาใบใหม่เปิดเหลืองหาครึ่งสวยๆแบบนี้เลยจ้ะด่างขาวเหลืองเนาะ นี่ เทพราชาเทพราชา อ่าต้นนี้ สองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทเทพราชาสองร้อยบาทสองร้อยบาทจัดไป จัดไปด่างเหลืองหาครึ่งแบบนี้สองร้อยบาท นี่ราคาแบ่งกันเลี้ยงเลยจ้ะพี่ตัวนี้สวยมากสวยมากเทพราชานะครับพี่ เทพราชา ต้นนี้ นี่ ไม้ของอ่าถ้าจะไม่ผิดจะเป็นของพี่บอยรณภูมินะพี่เทพราชาเนาะคนที่ทำ สีเลือกงามคนที่ผสมสีเลือกงามออกมาแล้วตั้งชื่อไม้เจ้าของสีเลือกงามเลยพี่เทพราชา สวยๆครับพี่ตอนนี้เอาไปสองร้อยพอสองร้อยพอ จัดไปอ่ะ เดี๋ยวขอเจ้าปอหน่อยแล้วกันครับพี่ไหนๆมาตรงนี้เจ้าปออีกสักหน่อยเจ้าปออีกสักหน่อย ด่างปลาคาร์ฟกันก่อนนอนด่างปลาคาร์ฟ เจ้าปอแก้วครับพี่เจ้าปอแก้วกระถางหกนิ้วนี่เปิดด่างปลาคาร์ฟสวยๆจ้ะเจ้าปอแก้ว อืมไม้เล่สวยๆด่างปลาคาร์ฟด่างปลาคาร์ฟครับพี่กระถางหกนิ้วสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งจ้ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเจ้าปอแก้วสามร้อยบาทต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองครับพี่อันนี้ออกหวานเลยหวานพอไหมพี่ใครชอบหวานๆนี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่เปิดมานี่แบบ นี่หน้าปลาคาร์ฟหวานเลยต้นที่สองจ้ะสามร้อยบาทเจ้าปอแก้วต้นที่สองเนาะกระถางหกนิ้ว ต้นที่สองต้นที่สองหวานพอไหมหวานยังไม่พอเอาต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามเนาะต้นที่สามเจ้าปอแก้วต้นที่สามจ้ะ ต้นที่สามสามร้อยบาทสามร้อยบาท ใบนี้ช้ำครับพี่เด็ด เด็ดเลยจ้ะไม่ต้องเสียดายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็เอาดูดสารอาหารไปเลี้ยงใบใหม่ครับพี่ใบช้ำช่วงนี้ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนมันจะมีความชื้นหน่อยใบก็จะเป็นเชื้อราช้ำน้ำเนาะ พี่ๆถ้าเจออาการนี้ไม่มียารักษานะครับเด็ดทิ้งเลยเนาะถ้าเพี้ยจะมียาฉีดยาหยอดนะแต่ถ้าเป็นพวกใบช้ำน้ำเชื้อรามันไม่มียาแก้ครับพี่บอกเด็ดทิ้งอย่างเดียวเนาะ อ่ะต้นที่สามจ้ะพี่ต้นที่สามเจ้าปอแก้วต้นที่สามเนาะ สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วเฮ้ยมีมีข้างในด้วยมีข้างในด้วยอ่ะต้นนี้ก็สวยครับพี่นี่เจ้าปอแก้ว ต้นที่สี่จ้ะต้นที่สี่ต้นที่สี่ผมนี่มุดตู้ขึ้นมาเลยไม่มุดเข้ามาในตู้นะตอนนี้เอาหัวโผล่เข้ามาแล้วครึ่ง <laughs> ต้นที่สี่ สามร้อยบาทสามร้อยบาทสามร้อยบาทเจ้าปอแก้ว ลิ้นรัวมุดมุดตู้เข้ามาแล้วลิ้นรัวเลยพี่โอ้โหลิ้นจะติดลิ้นจะพันกันเลย เดี๋ยว ต้นที่สี่เจ้าปอแก้วสามร้อยสวยๆอ่ะ พยายามขนาดนี้แล้วครับพี่ช่วยน้องหน่อย จัดไป <laughs> สักคนละต้นก่อนนอนใช่ไหมสักคนละต้นก่อนนอนอ่ะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ก็สนใจต้นไหนก็โทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่เนาะสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยๆฝากกดติดตามด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า